เมื่อทำแบบข้อสอบเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ครบทุกข้อแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำการตรวจคะแนนข้อสอบ การตรวจคะแนนข้อสอบนั้น เราต้องมาที่การตอบกลับ ตอนนี้การตอบกลับเราไม่มีใครตอบเข้ามาเลย เพราะเรายังไม่ได้ทำตรวจข้อสอบ ให้เรามาเลือกนะครับ ตรงสร้างสเปรดชีตแล้วก็สร้างสเปรดชีตใหม่ แล้วคลิกคำว่าสร้าง หน้าของสเปรดชีตก็จะปรากฏขึ้นมาว่าข้อสอบหนึ่งกลางภาคเรียนที่หนึ่งกลุ่มสารพัดช่างวงเล็บการตอบกลับ นี้ตรงนี้เราก็จะมาจัดระเบียบนะครับ โดยดับเบิลคลิกให้อยู่กลาง เมื่อเราจัดรูปแบบนะครับให้ดูเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่าข้อสอบเนี้ยข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบนะครับ จะอยู่ในหน้านี้นะครับ ข้อนี้คือข้อที่ยี่สิบนะครับ หน้านี้คือเป็นหน้าที่ข้อมูลที่เราต้องทดสอบจะมาลงตรงนี้ ชื่อว่าการตอบแบบฟอร์มหนึ่งทีนี้เราต้องสร้างชีตอีกขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปการรวมคะแนน เรากดเครื่องหมายบวก แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เป็นชื่อว่ารวมคะแนน ในที่รวมคะแนนนี้นะครับ เราต้องนำข้อมูลจากการตอบแบบฟอร์มนะครับนะเข้าไปใส่ในข้อมูลรวมคะแนนนี้ โดยเราใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เท่ากับอันนี้จะต้องอันแรกก็คือคำนำชื่อเออเลขที่ของเขาเลขที่อันแรกคือเลขที่เราให้เลขที่เนี่ยชื่อเลขที่ปรากฏตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อน แล้วก็เลือกการตอบแบบฟอร์ม แล้วมาดูที่นี่ครับคลิกคลิกตรงที่ตัว A ไอ้ตัว B นะครับ คลิกเลยนะครับ แล้วก็กด enter ครับนี่คำว่าเลขที่ก็จะมาขึ้นตรงนี้แหละนะครับ เราก็จัดเรียบร้อย ต่อไปอันต่อไปก็ใส่เท่ากับอีกพอเลขที่ต่อไปก็คืออะไรครับ เลขที่ก็คำนำชื่อ แล้วก็มาที่การตอบแบบฟอร์ม นี่คำนำชื่ออยู่ที่ตัว C เราคลิกที่ตรงนะครับตัว C เลย นะครับ อย่าไปคลิกตรงไอ้คำว่าคำนำชื่อคำชื่อตรงนี้ครับที่ตรง C นี่เลยคลิก ครับมันขึ้นเป็นจุดไข่ปลารอบๆนี้เลยนะครับ พอขึ้นอย่างนี้กด enter ปุ่ม enter หนึ่งครั้ง ครับ คำนำชื่อก็จะสู่เข้ามานี้ แล้วก็จัดนะครับ ต่อไปจากเลขที่คำนำชื่อต่อไปตรงนี้ก็เป็นชื่อ นะครับ แล้วก็ใส่เลยเท่ากับ แล้วก็เปิดไปที่การตอบแบบฟอร์ม แล้วก็คลิกตรงนี้ครับนี่ เลือกตรงนี้เลือกประดมนะครับตรงนี้ประดม คลิกนะครับ แล้วก็ enter นะครับชื่อเข้ามาแล้วเราก็แต่งให้จัดกลางสักหน่อย เอาไว้ ก็ว่าชื่อประมาณเท่านี้ ต่อไปก็สกุลครับเท่ากับ การตอบแบบฟอร์ม นะครับคลิกตรงตัว E ครับคลิก สกุลจัดกลาง สกุลเสร็จปุ๊บต่อไป ไปที่การตอบแบบฟอร์ม ชั้นครับ ก็ที่ Enter ชั้น จัดกลางเหมือนกัน ต่อไปห้อง เท่ากับ ตอบแบบฟอร์ม นี่ครับ ห้อง enter แล้วก็จัดกลาง ครับ ทีนี้ต่อไปตรงนี้ เราจะใส่ข้อ ข้อสอบข้อที่หนึ่ง สอง แล้วคลิกรวม แล้วก็มาคลิกมุมด้านล่างขวานะครับ มันจะใส่ด้วยอัตโนมัติ ข้อสอบมีกี่ข้อยี่สิบข้อใช่ไหมครับ ถึงยี่สิบเลย แล้วทีนี้ ปรากฏว่าตรงนี้เราจะรวมคะแนนมันไม่มีเราก็คลิกเพิ่ม นะครับ คลิก ขวาเลือกแทรกคอลัมน์ นะครับ ตรงนี้ใส่ยี่สิบ ตรงนี้ใส่คำว่ารวมคะแนน นะครับ เสร็จแล้ว อ๋อ แล้วเราก็จัดนะครับช่องโดยการดับเบิลคลิกนะครับ ให้ลูกศรเป็นสองทางดับเบิลคลิก มันจัดช่องให้เลยครับ กระดมให้เรียบร้อยเลย เอาละครับ ทีนี้เราก็ มาใส่ตาราง ใส่เส้นตาราง สักประมาณร้อยสามสิบ เอาร้อยสามสิบพอครับ ว่านักเรียนเราห้องละ สิบคน เราก็จะใส่ตาราง อืม นี่ครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ เรา copy ข้อมูล ลงมานะครับเราต้อง copy ข้อมูลเพราะว่าเรา แต่ไอเขาเรียกว่ายืมเชื่อมโยงมาจาก ตารางการตอบแบบฟอร์มนี้เราต้อง copy ตั้งแต่เลขที่นะครับคุมคุมแต่เลขที่ถึงห้องเลย แล้วเราก็ คุมลงมาครับให้ถึง เลขร้อยสามสิบ นี่ครับสังเกตดูว่าถูกหรือไม่ถูก ถ้าถูกปุ๊บ เราคลิกนี้ตรงนี้ครับ ในเซลล์นี้จะขึ้นว่านะครับการตอบแบบฟอร์ม เซลล์นี้ ดี ดี นะครับ เซลล์นี้ อี อี นะครับนี้ถูกต้องแสดงว่าถูกต้องแล้ว ทีนี้ช่วงสำคัญครับก็คือ เราต้องทำการ ตรวจ คำตอบ เพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องรู้ว่า ข้อสอบที่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ ข้อหนึ่งเนี้ยข้อไหนถูก เราจะนำข้อที่ถูกครับใส่ในโค้ดฟังก์ชัน if นะครับ การทำก็คือ เราต้อง ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เพื่อสร้างสูตร if เท่ากับ if นะครับ if ฟังก์ชัน if แล้วก็วงเล็บเปิด นี่ครับเท่ากับ if นี่ครับดูตรงนี้ได้เลย นี่เราจะมาที่การตอบแบบฟอร์มที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งครับเราคลิกตรงนี้เลย ตรงกระดม H นี่เลยครับ คลิกเลยคลิก เห็นไหมครับ แล้วกด enter เลย นี่ครับ นี่ มันจะมานี้ครับ นี่ในนี้ เขาบอกว่าเท่ากับ if วงเล็บเปิดแล้วก็ที่เราคลิกเชื่อมต่อทีนะครับ แล้วเอาเมาส์มาคลิกตรง นี้ครับสุดท้ายใกล้ๆใกล้ๆกับ ปีกกาปิดนะครับใส่หมายเท่ากับครับ เท่ากับ แล้วใส่เครื่องหมายฟันหนูสองตัว เดี๋ยวครับ เครื่องหมายฟันหนูสองตัว นี่เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายลูกน้ำครับ ใส่เลขหนึ่งก็คือถ้าถูก นะครับถ้าถูกเนี่ย ให้ได้หนึ่งคะแนน ถ้าไม่ถูก ใส่เครื่องหมายลูกน้ำอีก ได้ศูนย์คะแนน นี่แหละครับ นี่เท่ากับ if วงเล็บเปิด ตรงตัวหนังสือการตอบแบบฟอร์มที่หนึ่งคือเราลิงก์ที่เราคลิกตะกี้นะครับ ที่สดมอันที่ข้อที่หนึ่งนะ มันบอก h h นะครับเราบอกเท่ากับ นี่เดี๋ยวเอาคำตอบนะครับที่ถูกมาใส่ตรงนี้ คือถ้าถูกจะได้หนึ่งถ้าผิดได้ศูนย์ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วปุ๊บเราก็ กด enter ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ตอนนี้จะได้หนึ่งอยู่ครับ เพราะว่าเป็นค่าว่าง เราก็ทำการ copy นะครับ อืมเพราะฉะนั้น ทุกคอลัมน์นะครับทุกคอลัมน์ สูตรจะมีอยู่แล้วเห็นไหมครับนี่ A A นะครับ ตรงนี้สำคัญอันนี้คือถ้าเป็นค่าว่างจะตอบได้หนึ่งคะแนน เพราะเรายังไม่ได้ใส่ตรงนี้ ทีนี้ เสร็จแล้วเรามาต้องมารวมคะแนนตรงนี้ครับ การรวมคะแนนก็ใส่ฟังก์ชัน sum s u m วงเล็บเปิด แล้วเราก็ คลิกลากตั้งแต่ตรงนี้คลิกลากครับคลิกเมาส์ค้างไว้จนถึงข้อยี่สิบ แล้วใส่วงเล็บปิดครับ นี่ครับจะได้ยี่สิบ จัดกลางให้เรียบร้อย อืม เอาละครับ ทีนี้ ตรงข้อนี้ ข้อหนึ่งเนี้ย ตรงไหนเป็นข้อที่ถูกครับ เราก็มาดูที่นี่เลย คำสั่งบังคับหุ่นยนต์ เอฟ ดี วงเล็บห้าสิบ semicolon คือข้อใด ข้อที่ถูกคือเป็นคำสั่งเดินหน้าด้วยกำลังห้าสิบเราก็หาคำว่าเดินหน้าด้วยกำลังห้าสิบนี่นี่ถูกปุ๊บแล้วก็ copy นะครับคัดลอก แล้วไปที่ข้อที่หนึ่งนี่ครับ ขวาเลือกวางครับ นี่ สังเกตดูนะครับถ้าเป็นตัวอักษรเราต้องอยู่ภายในเครื่องหมาย นะครับฟันหนูนี่แหละ นะครับถ้าเป็นตัวเลขธรรมดาไม่ต้องใส่ฟันหนูครับ พอเรียบร้อยแล้วเราใส่เครื่องหมายถูกเรียบร้อยแล้วเราก็กด enter เห็นไหมครับถ้าตอบผิด มันจะเป็นศูนย์ อ่า นี่ข้อต่อไปเราก็เอาเมาส์มาคลิกภายในระหว่างฟันหนูก่อน เราไปที่ข้อสองใหม่ คำสั่ง บี เค ห้าสิบ คืออะไรคือคือถอยหลังด้วยกำลังห้าสิบแล้วก็ copy แล้วไปที่นะครับ การคิดคะแนนนี้แล้วคลิกขวาเลือกวาง นี่ครับแล้วเสร็จแล้วกด enter เห็นไหมครับเราก็ไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆ จนครบ ยี่สิบ ข้อ ตอนนี้เรามาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับ คัดลอก แล้วก็วาง ตอนนี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อย ในการที่ตรวจสอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้อง copy สูตรนี้ทั้งหมดนะครับ โดยการเมาส์คลิกคุม แล้วจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆในมุมขวานะครับ เราก็ให้เป็นเครื่องหมายบวกก่อนแล้วคลิกลากลงมาเลย ให้ถึงประมาณแถวที่หนึ่งร้อยสามสิบ ที่เราใส่ตารางไว้ ปล่อยเมาส์ นี่ครับ ตอนนี้ถ้าเราตอบถูกคะแนน เข้ามาอยู่ตรงนี้เลย นะครับ เดี๋ยวพอเรา ทำจากเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือก็จะอยู่ในนี้ จากนี้ก็จะโอนเข้าไปที่รวมคะแนนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จขั้นตอนการคิดคะแนนแล้ว ต่อไป เราต้องทำการแชร์เพื่อให้ นะครับ มี ยู อาร์ แอล เพื่อใช้ในอินเทอร์เน็ตได้ เราก็กดตัวแชร์ตัวนี้เลยครับ เสร็จแล้ว เราก็ คลิกที่รับลิงก์สามารถ แชร์ได้ คลิกเลยครับ นี่ตอนนี้ เราจะได้ลิงก์ตัวนี้นะครับ ที่เราทำการแชร์แล้วกดคัดลอกลิงก์ แล้วก็ไปเก็บไว้ใน Word ซะ นะครับ ทีนี้เราทดสอบดูว่าสามารถดูคะแนนได้ไหม ก็ ลองกดวางดู เราจะเข้าไปดูคะแนนได้ไหม เมื่อตอบเสร็จแล้วเราต้องดูคะแนนได้เห็นไหมครับนี่เราสามารถดูคะแนน ในทดสอบกลับได้แต่ดูได้อย่างเดียวนะครับ เพราะเราไม่อนุญาตให้ เข้าไปเปลี่ยนอะไรได้ นะครับ ดูรวมคะแนน นะครับทีนี้เราก็สามารถรู้ได้เลยว่า เลขที่เท่าไหร่ชื่ออะไรนะครับ ทีนี้ เราจะมาลอง ทำข้อสอบดู ว่าเป็นอย่างไรนะครับ